โอเค ไปได้ สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ Lit Life นะครับ มาอยู่แค่คืนเดียวก็มีปัญหาแล้วนะครับ คือคอมเสียนะครับ เพิ่งซื้อมาใหม่ด้วยนะครับ น้องหมา ทุกคนดูดินี่บ้านเช่าอะไรพวกนั้นสวยไหมเนี่ยทุกคนเราเชิญกด subscribe เร็วผมจะได้มีตังมาซื้อที่นี่ <laughs> อ๋อนี่มีคนซื้อหมดละดูดิเฮ้ยเจอรถเจอรถ Ford Mustang ผมชอบรถเหมือนกันนะเดี๋ยวไว้ว่างๆไปหาดูแบบถ่ายพวกรถอะไรที่แปลกๆสวยๆที่บ้านเราไม่ค่อยเห็นนะแต่ Mustang นี่ผมเห็นบ่อยมากเลยแบบตั้งแต่ลงเครื่องมาก็เห็นพี่บอกว่าถูกนะครับที่นี่ใครอยากมี Mustang ก็มาซื้อที่นี่นะครับ <laughs> ซื้อแล้วกลับไปยังไงก็ว่ากันอีกที
ประตูประตูทะลุมิติได้
ประตูลับส่งคุณแม่แวะซื้อยานะครับ Hello ที่นี่ให้ซื้อยาต้องมีใบสั่งนะครับ
จากแพทย์
ไม่ได้ซื้อมั่วๆเหมือนบ้านเรานะครับแต่เดี๋ยวนี้ประเทศไทยเขาไม่กินยากันแล้วเขากินฉี่กัน <laughs> ผมเห็นในเน็ตเขาบอกกินฉี่นี่รักษาได้ทุกโรคเลยนะครับปวดตาก็ฉี่ไปทาตาปวดตรงไหนก็เอาฉี่ไปทาตรงนั้นใครสนใจก็ลองดูได้นะครับแต่เป็นอะไรมาอย่ามาโทษผมนะผมไม่เกี่ยว ตอนนี้เราอยู่ที่ไหนเนี่ย
foodland
ส่งคุณแม่แวะซื้ออะไรนิดหน่อย นี่ผมเห็นอันนี้น่าสนใจดีนี่เขาจะขายเป็นกล่องกล่องกล่องนะครับถ้าอยากกินอันไหนก็หยิบใส่ถุงเลย มีถั่วหลายชนิดคุณตาเขาก็กำลังจะหยิบใส่นะครับ นี่พวกธัญพืชพวกงาพวกเมล็ดต่างๆนี่อะไรนี่ขนมหรือเปล่าเนี่ย ข้าวแครกเกอร์เจ๋งดิโอ้ยนี่กล้วยอะไรกล้วยยักษ์ Monkey banana นี่เรามาแวะเฉยๆนะครับไม่ได้ดูทั้งหมดเดี๋ยวไว้วันหลังจะพามาดูแบบเต็มๆแล้วกัน ร้อน <laughs> ทุกคนครับตอนนี้ผมอยู่ที่อ่ามันเหมือนเป็นเขาเรียกว่าเกมนะเป็น gaming นะมันเหมือนแบบตู้สล็อตอะไรพวกเนี้ยที่นี่นะถ้าอายุถึงสิบแปดก็เล่นกันได้ทุกคนนะถูกกฎหมายนะตอนแรกผมก็ไม่รู้หรอกแต่แม่ผมบอกนะพอดีแม่ผมเป็นนักเสี่ยงโชคนะก็ของแบบนี้พลาดไม่ได้นะนอกจากหวยลอตเตอรี่แล้วมาเจออะไรแบบนี้พลาดไม่ได้อยู่แล้วก็ตอนนี้ผมอยู่ในนี้แล้วนะเมื่อกี้ที่ผมกดกาแฟตู้ตรงเนี้ยเออเขามีกาแฟฟรีน้ำฟรีบริการหมดเลยนะเดี๋ยวผมจะพาไปดูว่ามันมีอะไรบ้างนะไป มาแล้วครับ ผู้เข้าแข่งขันของเราเตรียมพร้อม อันนี้คือตู้ที่เราจะเล่นนะครับ ไหนอธิบายหน่อยแม่เล่นยังไง
ขั้นตอนแรกเราก็ต้องไปแลกเหรียญก่อนนะคะ กด one cent
อ่ากดไปว่าจะเล่นเท่าไหร่นะครับ
ใช่ แล้วก็
หยอด
มาเลือกปุ่ม
อ๋อปุ่มมันก็จะมีตัวหนังสือขึ้น ว่าจะ bet เท่าไหร่
ลงทุนไปสิบดอล
อันนี้ก็หยอดไปนะครับหนึ่งดอลต่อร้อยเครดิต
โอเค
แล้วก็เลือกว่าเราจะเล่นอะไรเท่าไหร่
อืม
อ่ะ
ต้องการ
อ่าก็เลือกก่อนแล้วก็กดเรื่อยๆ
big one เออ
มาดูกันนะครับเขาจะได้เท่าไหร่
มาดูกันว่าจะได้หรือจะเสีย ไปแล้วสิบดอล
อันนี้สิบไม่ได้อะไรเลยนะ
ไปแล้วสิบดอลเพิ่มไปอีกสิบดอล
เนี่ยตรงเนี้ยนี่นี่คือเงินของเรา นี่คือค่าที่เราเราเล่นเท่าไหร่
ดูดิ วันนี้จะ lucky หรือเปล่า อ้าว one more ถ้าเราได้หกเหรียญเราก็จะมีสิทธิ์ลุ้น
acting
โอ้ย I'm lose ถ้ามาอีกสองเหรียญเราก็ได้ไม้เนอะห้าสิบดอลนะคะ
อืมถ้าได้อันนี้
ไปแล้วนะคะยี่สิบดอลตอนนี้
ไปอีกสิบแล้วครับ เป็นยี่สิบดอลแล้วครับ เอาไปอีกแล้วใส่ไปอีกแล้ว
สามสิบดอลลงทุนไปไม่รู้จะได้คืนหรือเปล่า
เฮ้ยมาลุ้นกันนะครับทุกคนเอาใจช่วยครับ กดไลค์ครับ กดไลค์
ลูก one more
<laughs> ป่าดู
nothing
ป่าดู
thing give me ลูก
เฮ้ยไอคนไทยนี่มันเล่นอะไรของมันนะมันบ่นอะไรของมันเนี่ย เล่นก็เล่นไปบ่นเสียงดังกวนฉันจังเลย คลิปนี้เป็นวิทยาทานนะครับสำหรับคนที่สนใจจะเสี่ยงโชคนะครับ มาดูกันว่า
มันคือการพนันนะคะไม่ดีนะคะ
จะ <laughs>
แต่ก็เป็นความหวังอีกทางหนึ่งที่จะหาเงิน yes okay ได้สิบ
เฮ้ย ได้อะไร คืออะไร
เหรียญนี้ได้สิบดอลละ
อ๋อ
มินิ
อันนี้คือเข้ามินิเกมใช่ไหม
เดี๋ยวที่เหลือก็ต้องลุ้นอันนี้ดอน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 หนึ่งนี่สอง
เดี๋ยวมันจะไหลลงมาใช่ไหม
นี่ต้องกด
กด
ให้เต็มช่อง
อันนี้เหมือนมินิเกมนะครับ ให้เหรียญไอ coin นะลงมาเต็มช่องมาเติม
yes อยากได้ this one or this one
ช่อง อ๋อ มันมีรางวัล major กับ jack
ว้าว
grand jackpot
two ได้ two mini twenty dollar เนี่ย
อ๋อ
thank you
มาลุ้นกันนะครับ
ใจมาช่วยหน่อย
<laughs>
help me please
กดไลค์ครับ กดไลค์ กด subscribe ครับ
give me grand jackpot give me please
ขอพลังหน่อยทุกคน เฮ้ย มาแล้ว อีกสองช่อง
if we get the สองเหรียญนะ เราได้ big one
อ๋อ
เต็มนี่เลยนะ เราได้
ถ้าเราได้สองเหรียญนี้เราได้รางวัลใหญ่นะครับ
big one เลย
รางวัลใหญ่อยู่ที่แปดพันดอลลาร์นะครับ
อันนี้ ว้าว give me please lucky โจโจแม่
<laughs>
Oh nothing
เฮ้ย ว้า
nothing ว้ เท่าไหร่เราได้ เดี๋ยวดูนะ
อันนี้ก็เราไม่ได้แจ็คพอตนะครับ แต่เรามาดูว่าเราได้ทั้งหมดเท่าไหร่นะครับ
แต่เราลงทุนไปห้าสิบที่แน่ๆ อ่า ได้ทุนคืนมาแค่สามสิบแปดดอลตอนนี้เราเสียอยู่นะคะ
การลงทุนมีความเสี่ยงนะครับโปรดศึกษาก่อนจะลงทุน
ใช่ คนเป็นโรคหัวใจอย่าเล่นนะคะ
<laughs> มาลุ้นต่อ เมื่อกี้มันเข้ามินิเกมครับ ก็คือมีสิทธิ์ลุ้นแจ็คพอต ก็เนี่ยถ้าเราไม่ได้เลขมันก็จะขึ้นเรื่อยๆ เห็นไหม คือแบบรางวัลมันก็จะสะสมไปเรื่อยๆเนี่ย เนี่ยทุกๆครั้งอ่ะ ก็จะมีพวกผู้สูงอายุนะครับ มาเล่นแก้เบื่อ แม่บอกว่าวันพฤหัสคนจะเยอะนะครับ
เพราะว่าเพราะว่าเงินเกษียณอายุเขาออกส่วนมากเงินเดือนจะออกช่วงวันวันพุธวันพฤหัสถ้าเราอันนี้เราสามารถเปลี่ยนเบสได้
อ๋อ
เยอะขึ้นก็ได้เมื่อกี้เราเล่นเซนเดียวนะคะ ตอนนี้เราเปลี่ยนมาสิบเซนเหรียญพรุ่งนี้หล่นมาเราก็รวยแล้วโอ้ได้ free game
เอาแล้วทุกคนนี่
ตรงนี้ได้ free game นะคะได้แค่สี่ดอลเอง
ส่วนใหญ่ก็จะมีแต่คนแก่นะครับจริงๆเขาไม่ได้แก่แล้วมาเล่นหรอกผมว่าจริงๆเขาเล่นตั้งแต่หนุ่มๆแล้วแล้วเขาเล่นจนแก่เขายังไม่รวยเลยนะครับ
วัยทำงาน
เดี๋ยวแม่ผมก็จะเป็นแบบนั้นนะครับ หัวงอกแล้วก็มาเล่น <laughs> มันก็เป็นอะไรที่แปลกใหม่นะบ้านเราไม่มี
ก็ไม่รู้จะไปไหนก็ต้องมาเล่น
Feel like เอ็น วาย เหมือนนิวยอร์กเลย ถามว่าเคยไปไหมนิวยอร์กไม่เคย เห็นในหนังเฉยๆ ตอนนี้รีบเพราะว่าเดี๋ยวต้องไปส่งแม่เรียนภาษานะ ตอนนี้แม่อยากมากินข้าวก็เลยมาหาร้าน
This menu,
Try this one.
yes.
You want a chicken, beef, or seafood?
Uh, beef.
มาแล้ว มันคืออะไรนะแม่
โอ้โห
ชาอะไรนะ ชาจายา น่าจะเป็นอาหารเวียดนามนะครับ มันเหมือนอะไรอะ เหมือนราดหน้า มีถั่วงอก มีตับด้วย มีเลือด
ไม่ใช่เนื้ออย่ะ
ตาเป็นอะไรฟ้าๆโดนอะไรมา
อืมเม็บอ่ะ
รสชาติเป็นไงครับ
อร่อยดีค่ะ
มันเหมือนอะไร
ราดหน้าค่ะสิบสี่ดอล
อืม เนื้อเปื่อยเหมือนแบบในก๋วยเตี๋ยว อร่อย ให้คุณแม่ทานอาหารกันนะครับ เดี๋ยวไปเรียนไม่ทัน ปิดท้ายด้วยคำนี้ งับ
อืม
ไปเร็ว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 
ได้ค่ะได้น้อยแล้ว
ลูเตอร์ เหมือนลูเตอร์เลย ที่เขาแชร์กันในเฟซอ่ะ
ฉันไม่ขึ้นลิฟต์ฉันขึ้นบันไดเป็นการเอ็กซ์ไซส์
อ้าว ชั้นอะไรเนี่ย
สาม
อ๋อ นึกว่าชั้นเจ็ดชั้นแปด โอเค
คิดว่าเป็นคนแรกนะคะ ไม่ได้มาสายนางนี่เจ้า
นะ
นางนี่ No, you said. My son. So อืม
แม่มาคนที่สองนะครับ
อ๋อ come to on uh, yesterday.
แม่ให้แอบเข้ามานั่งเป็นนักเรียนใหม่
<laughs> If if teacher come in I just tell teacher new student เห็นไหมไม่ได้มาสายนะคะ เป็นคนที่สองของชั้นเรียนค่ะ
ทุกคนสามารถเรียนได้ตลอดนะครับไม่มีใครแก่เกินเรียน
นี่ นี่ ใช่ เรียนรู้ตลอดชีวิตค่ะ
นี่ ดูเด็กหลังห้องครับ
ฉันเป็นนักเรียนนะคะ ฉันไม่ได้แก่นะคะ
มาดูกันนะครับว่าผมจะได้อยู่ในห้องนี้ไหมจะได้เรียนฟรีไหม Yeah,
I need two T, no? Do you have the letter?
No, teacher, this is my son.
Oh, your son.
Yes.
So is he going to be studying with us? Yeah, what visa is he on?
Travel.
Travel?
Yeah.
Yes, you can, but he needs to call.
Really?
They can for travel. Yeah, there are some hours, but if he can call TAFE
Yeah. Yeah.
that I am on travel visa, uh, I'm visiting my mother,
Mm.
uh, I want to study and I want to learn English, they can enroll.
Oh, he did. He can.
Mm, um, I don't have problem, but you know.
อืม
Mm, okay.
Mm.
<laughs> Go. <laughs>
แผนนักเรียนใหม่ไม่สำเร็จนะ <laughs> ไม่ใช่ไม่สำเร็จหรอก จริงๆเขาก็อยากให้ผมอยู่นะ แต่ว่ามันมันต้องแจ้งก่อนนะครับ <laughs> นึกว่าจะได้เรียนฟรีซะ เดี๋ยวเราไปดูรอบๆดีกว่าว่ามันเป็นยังไงนะครับ เดินลงบันไดเหมือนเดิมนี่แหละ เดินลงคงไม่เหนื่อยเท่าเดินขึ้นนะนะ ไป มันมีที่นั่งเต็มเลยอ่ะดูดิ ด้านในเป็นห้องสมุดนะ ทุกคนตอนนี้ผมก็อยู่ที่เอ่อเหมือนแบบเป็นที่นั่งนะเนี่ยในตึกที่แม่ผมเรียนภาษาอยู่นั่นแหละเออก็มีที่นั่งพอดีแบบโล่งมากเลยสบายมากเลยมาทำงานแบบถ้าเป็นประเทศไทยคงมีเด็กมาเรียนพิเศษเต็มเลยดูดิ ก็คงอยู่นี่สักสามชั่วโมงเลยแม่ผมเรียนสามชั่วโมงนะครับจากที่แผนการรอบเป็นนักเรียนใหม่ไม่สำเร็จนะครับตอนแรกอาจารย์เขาเชื่อเลยนะว่าผมเป็นนักเรียนใหม่จริงๆมาถามชื่อผมจะจดชื่อเข้าคลาสเช็คชื่อเออก็ตอนนี้ก็รอแม่เรียนนะครับสามชั่วโมงเดี๋ยวสามวิคุณก็ได้ไปละไม่เชื่อนับนะนับพร้อมกันสามสองหนึ่งตอนนี้แม่เรียนเสร็จแล้วนะครับบอกแล้วแป๊บเดียวเห็นไหมไม่นานเออปากสั่นเลยหนาวอันนี้คือในเมืองใช่ไหม
พัก ในเมืองช่วงนี้จะเงียบเงียบถ้าวัน
เออ
วันศุกร์เสาร์นี่
คนไม่ค่อยมีเลยนะครับ
คนจะเยอะมาก
หนาวสิบเอ็ดองศานะครับโคตรหนาววันนี้ถ้าไม่ได้กินเค้กเราจะไม่กลับนะครับ
เราจะไปหาที่ไหนวะ
<laughs> อุ้ยเนี่ยถามลุงนี้ก่อนเค้กอยู่ไหนรู้ไหมลุงอ้าวลุงยิ้มอย่างเดียวเลยนี่เนาะมีชีสเค้กอยู่ป่ะนี่ไงมิสเตอร์ชีสมีไหมมีเหรอ close แล้วโอ้ยทำไมมันปิดสองทุ่มหมดเลย
ไม่ได้เวลา
สิงคโปร์ เขาปิดหมดเลยอ่ะคาเฟ่ที่มีเค้กอ่ะ นี่เกิดอะไรขึ้นเนี่ย อ้าวไปยัง กลับแล้ว มันมีรถรางด้วยนะครับ มีทางด้วยเนี่ย
ไปแมว
เขาเรียกว่าอะไร
แทม
ฮะ
แทม
แทมช็อกโกแลตครับ แถวนี้เหมือนแบบสยามปะถ้าเทียบกับกรุงเทพเขาเป็นแหล่งช้อปปิ้งอะไรพวกนี้นะครับ
ตอนนี้ครับ
เดี๋ยวไปพามาตอนนี้ปิดหมดละดึกนี่ไงมี เอช แอนด์ เอ็ม ด้วยมีที่เสียตังค์ของเราละแต่ว่ายังไม่มีตังค์ Apple Store นะครับ เอ้ยนี่ไงที่เช็คอินที่ถ่ายรูปของอดิเลดคืออะไรครับแม่ตรงหน้าเราเนี่ย
ตุ๊กตาล้มลุก
<laughs> เคยมาหรือยัง
เคยมาบ่อย
รู้หรือเปล่าว่าคืออะไรเนี่ยเห็นใครมาเขาก็จะมาตรงนี้นะครับ เนี่ยไอตัวเนี่ย
นาฬิกาทราย
ไอ้ก้อนเนี่ยคืออะไรก็ไม่รู้ อาจจะเป็นไข่ของลุงรูปปั้นเมื่อกี้ก็ได้นะครับ <laughs> สองก้อน เย้ในที่สุดเราก็ได้เค้กแล้ว คลิปนี้ก็จบได้อย่างสมบูรณ์นะครับวันเกิดของผม ขอบคุณเค้กจากคุณแม่ด้วยนะครับวันเกิด เดี๋ยวเราก็ลากันไปด้วยการเป่าเค้กวันเกิดนะครับ
Happy birthday to you.
อธิษฐานก่อนนะครับ
<laughs>